สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้น้องต้อยสิมาเฮ็ดนึ่งกระปูยัดอันนี้ใส่กระปูเนาะ เฮาก็สิตำเครื่องแล้วตอนอันนั้นบ่ได้ถ่ายเนาะมีอัน หัวสีไข่มีร่อนมีไข่ น้องต้อยก็มีข้าวเบื่อน้องต้อยตำใส่เนาะเอาตำเรียบร้อยแล้วเราก็จะมายัดเนาะ
มีร้อนอยู่บ่
นี่พี่น้องกระปูเฮาเนาะอันนี้ก็เนาะ
นอนแบบนี้แหละเอามือนั่นแหละ
แล้วเฮาก็สิยัดอัน เครื่องมันใส่อ่องมันเนาะ
จะกินซะก่อน
ใส่อ่องมัน
นี่อันนี้ได้
ยัดใส่เต็มเต็ม นี่พี่น้องเฮาก็ยัดใส่เต็มเต็มแล้วเนาะจะสวด ยัดแล้วแล้วเฮาก็สินึ่ง ไม้ตอกเฮาก็คือ กล้วยก้านกล้วยเนาะมันบ่มีตอก กระปูแดงเด้อกระปูแดงกระปูนาพี่น้อง เฮาก็จะเอาแนวมัดเนาะเอานี่มัด มัดแล้วเฮาก็นึ่งเนาะ แมงวันก็หลายหลาย เดี๋ยวพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งแล้วอีกอีกตัวหนึ่ง อ่องมันอะไรกะ เฮาก็สิปรุงเครื่องกะ ปลาแดกหน่อยหนึ่ง ผงชูรส แล้วก็ไข่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องใส่ ข้าวเบื่อหัวสีไข่ผักเทียมเฮาตำ ตัวหนึ่ง เฮาก็สิมัด เฮาก็มัดเนาะพี่น้อง เฮ็ดหลายๆตัวจั่งซี้เฮาก็นึ่งเนาะนึ่งใส่ไข่ นี่ กระปูนานี่ อันนี้กระปูแดงเด้อนี่ ออกมาก็สีแดงๆ ยัดใส่หลายๆ เต็มๆแล้วเนาะ
ได้เจ้ากินแล้วบ่ได้
นี่ แล้วเราก็สิมัด เฮาก็เฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้น้องต้อยเฮ็ดแล้วเฮาสิใส่จานเนาะ ใส่จานเฮาก็สินึ่ง เฮาก็สินึ่งใส่หมวยเนาะหรือว่าใส่หวด แล้วแล้วเด้อพี่น้อง เฮาก็สิใส่หมวยเนาะเฮาบ่มีหวดใส่หมวยเอา ตั้งใส่ดิ ตั้งใส่แล้วก็ไปนึ่งเนาะ ค้างมานึ่งไว้เด้อพี่น้องแล้วเฮาก็เอาหวดค้างใส่เนาะ เดี๋ยวเฮาดังฟืนเนาะ หวด กระปูเฮาก็นึ่งก็เริ่มสีเหลืองแล้วเด้อพี่น้อง จะน่อยก็สุกเลย เหลืองเป็นตาแซ่บเลย สุกแล้วเด้อพี่น้องอยู่หวดแล้วเฮาก็สิเอามาใส่ออกมาเนาะ
เดี๋ยวทำไมถึงก่อน
สบายดี กินข้าวอันสบายดีบ่สุขุสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้มากินนึ่งกระปูน้องต้อยเด้อ
สบายดี มากินหนึ่งกระปูแล้วไม่เท่าดีเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำหวานแน่เด้อ
กับน้ำหวาน
นี่แหละเอา
หาเขาหนึ่ง หาเขาแล้วพี่น้องฮ้อนๆเลย
กินน้ำหวาน
ปูแดงพี่น้อง กินบะ
นี่ก่อนมันไก่ครับ
น้ำหวานมักแตง แซ่บบ่เบะ
อืม
นี่แม่เราก็ยังบ่ถึงพี่น้อง กินกินมากกว่าปูอะมาก ข้างไง อืม พี่น้องกระปู เขาเอายัดเขายัดทางในมันเนาะ เส้นร่อนกับไข่ มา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 กินน้ำกันเด้อทุกคน แซ่บ กินความห่อนพี่น้องแซ่บ แม่กินน้ำหวาน เราอยากน้ำหวานหลายมื้อแล้ว มื้อนี้เลยเฮ็ดให้กินเนาะพี่น้อง คนเฒ่าเขามักกินของหวาน กินของหวานแล้วไม่แห้ง ข้างใน ใช่ ตอนยามนี้มันบ่มีไข่เลยพี่น้อง เพราะว่ามันวิทไข่แล้วยามนี้ ยามอย่างเบ็ดมันไข่
เดือนห้าอะไรขึ้น
เดือนห้าเนาะพี่น้องวิทเดือนห้ามาละ เดือนห้าเดือนสี่นั่นไปแล้ว
อืม เดือนสามก็ย่างอยู่ ไปจะออกเนาะ
งามนี่อย่าบ่มีอะ
เดือนนั้นมันออกไปละ
โอ้หน่อย จริงเนาะ กินกระปู แซ่บๆนำกันได้จ้า เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวน้องต้อยเด้อ ข้าวสวย ตอนเช้าไม่ได้กินกินน้ำหวาน กินน้ำหวานแล้วอิ่ม เอาอีกแบบน้ำหวาน
อืม อืมพอละ เล่นกันเลย มันใจง่ายบ่
อืมจานมันง่ายทำไป จาน
นั่นไม่บ่อะไรบ่
ง่ายเว้นเหรอ ปูนี่ ปูหน้านี่
ซื้อบ่ กระปู
กระปูพ่ออีเกตไปหาเลย
เออ
พ่ออีเกตไปหาเมื่อคืนนี่กระปู อยากกินกรอบพี่น้อง
ไปทางใดมันนี่ บ่ นอนบ่
เพลีของเขา ไปหน้า ไปหน้าจ้าง
น้ำปั่นเขาไปปั่นของเขาก็ได้เขา อยู่ในหมักแตงเนาะ มันไม่ใช่มาเชียร์เรื่องมันจะมา
เสียงเกี่ยวกับว้าเสียงไม่เท่า เสียงไม่เท่าเอิมพี่น้อง อีแมง เบิ่งพี่น้องถ้วยหนึ่งเบิดเลย บอกว่าเอาอีกบ่เอาว่ะ เบิดอิ่ม
เรื่องนั้นไปถึงหัวก็จะมาแล้วนะ
คลิปนี้กะน้องต้อยกะลาพี่ลาน้องไปเลยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อยคำม่วนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้อยเด้อคลิปนี้น้องต้อยกลับเข้ามาสบายดี
ฮะไม่เท่ากะลาเด้อกินน้ำหวานอิ่มนะพี่น้องเอ้ย มันจะมาแล้วมันหัวแล้ว